สวัสดีครับ พบกับช่อง Muaythai by Golf ครับ วันนี้พาไปรับชมอีกหนึ่งครั้งฮะ ระหว่างดิมิทรี เมนซิคอฟ พบกับเต็งหนึ่ง แฟร์เท็กซ์ครับ เมนซิคอฟแดง เต็งหนึ่งน้ำเงินนะ ขยับเดินต่อยไป เอาละฮะ มาเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับ โอ้โห เต็งหนึ่งครับ โอ้ย สาวหมัดเข้าไป ขยับเดินเข้ามา เมนซิคอฟ เมนซิคอฟ โอ้โห โดนแล้วเต็งหนึ่งฮะ ว่ายังไง ต่อยท้องหนึ่งที เอานะครับ ซ้าย ซ้ายเจอขวาครับ เตะไปหนึ่งที อู้ เตะขาหน้าดีครับ เต็งหนึ่ง มาครับ จะแจ้งเกิดได้หรือเปล่า ต่อย ต่อยเมนซิคอฟไป หูย ฮุกซ้าย เตะไปหนึ่งทีดิ เตะตัดล่างไป ต่อย โอ้ย แก้มวยได้ดีฮะ ตับเต็งหนึ่งครับ นี่ฮะ เจ้าตัวตั้งใจมากครับไฟต์นี้ หลังจากที่แฟนมวยครับ บอกว่าไม่ครบยก แต่เจ้าตัวตั้งใจจริงๆ ครับ เอา ขยับเดิน เดินบ้างฮะ เดินบ้าง เตะไปหนึ่งที อุ้ย เตะขา เตะขาดีฮะ เต็งหนึ่งครับ ขยับเดิน เตะไปขาหนึ่งทีครับ โอ้ย เอา ขยับเดินมา เมนซิคอฟ เมนซิคอฟ เตะไปหนึ่งที โอ้ย โดนหมัดครับ โดนหมัด โอ้โห จอม บอกเลยครับ เมนซิคอฟนี่จอมเก็บนักมวยไทยครับ น็อกรุ่งราวีน็อกมาแล้วนะครับ โอ้โห ขยับเดิน เดินเข้าหา ขยับมา หลายคนเลยฮะ เอาไปต่อย ต่อย หนึ่งสอง หนึ่งสองมา โอ้ย โดนเหมือนกันครับ โดนเหมือนกัน เอ้ย ต่อยท้อง โอ้ย ทำได้ดีครับ เต็งหนึ่ง เต็งหนึ่ง เตะขา โอ้ เตะขาไป ขยับเดิน ขยับเดิน เดินเข้าหา โอ้ย บวกหมัด ต้นหนึ่งสอง เนี่ยฮะ สู้ได้ ถามว่า โอ้โห ใช้ได้นะครับ เต็งหนึ่งฮะ ครับ ข้ามศึกข้ามสายมาจากไทยไฟท์ มาต่อยวันเข้าไป เต็งหนึ่งที ว่ายังไง ว่ายังไง ต่อย อุ้ย โดนหมัดครับ ดอกนี้หมัดฮุกนี้ก็ทำได้ดีจริงครับ ฮุกซ้ายฮะ ต่อยหนึ่งสอง ฮุกมา ขยับเดิน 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 ต่อยหนึ่งสอง ฮุก ต่อย อุ้ย โดนหมัดครับ โอ้ย อุ้ย ว่าไง อุ้ย โดนหมัด อุ้ย เหมือนมีอาการ ว่ายังไง เมนซิคอฟ เมนซิคอฟ ต่อยหนึ่งสอง หมดยก โอ้ย โก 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 เต็งหนึ่งหลับไปเลยฮะ โอ้โห โดนดอกนี้เข้าไป โอ้โห ฮุกซ้ายครับ ผู้สะใจครับ เมนซิคอฟครับ โอ้ เก็บนักมวยไทยอีกแล้วครับ เดี๋ยวไปดูภาพช้าอีกหนึ่งครั้งครับ เนี่ยจังหวะโดนเข้าไปครับ มีอาการแล้วครับ ดูครับ ฮุกครับ โอ้โห เต็มกรามเลยฮะ โอ้โห ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เต็งหนึ่งด้วยนะครับ ไฟต์หน้าเอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ ไฟต์นี้ทำได้ดีแล้วนะครับ พลาดไปนิดเดียวครับ